ข่าวเด่นรอบสัปดาห์กับพัฒนาชุมชนเลย นายชัยวัฒน์แสงสีผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ประชุมตรวจติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจเขตตรวจราชการที่ 10 ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุดรธานี เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานโครงการสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน ปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะในระดับพื้นที่ โดยมีประเด็นสำคัญได้แก่ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบที่ 2 การดำเนินงานผ้าไทยใส่ให้สนุก การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ การดำเนินงานตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ 2564 นายคมสิทธิ์สุริยวัน พัฒนาการจังหวัดเลย ผู้อำนวยการกลุ่มงาน และนักวิชาการจังหวัดเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง พัฒนาการจังหวัดเลยมอบหมายให้นางภัทรวดีหมั่นเรียน ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานสตรี ลงพื้นที่เพื่อติดตามการชำระคืน เงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และการบริหารหนี้เกินกำหนดชำระ ในพื้นที่อำเภอภูหลวง อำเภอวังสะพุง อำเภอหนองหิน และอำเภอภูกระดึง การติดตามในครั้งนี้พบว่าลูกหนี้ให้ความสนใจ ในมาตรการให้ความช่วยเหลือตามประกาศคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีลูกหนี้บางส่วนนำเงินสดมาชำระหนี้ บางส่วนเข้าร่วมมาตรการการปรับโครงสร้างหนี้ และพักชำระหนี้ทำให้หนี้เกินกำหนดชำระของจังหวัดเลย ลดลงจาก47%เหลือเพียง14% 8 มีนาคม 2564 พัฒนาการจังหวัดเลยมอบหมายให้นายอารามศักดิ์วิริยะศรีสุวัฒนา ผู้อำนวยการกลุ่มงาน ส่งเสริมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานในการอบรมโครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทย กิจกรรม การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน ณ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเลย โดยมีกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้า และเครื่องแต่งกายจำนวน 26 กลุ่มเข้าร่วม มีการจัดเวทีแลกเปลี่ยน ส่งเสริมการทอผ้าถิ่นพื้นไทยเลย และการเพิ่มช่องทางการตลาด เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายกลุ่มทอผ้าจังหวัดเลย พัฒนาต่อยอดแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ การเรียนรู้ การใช้จักรเย็บผ้า การออกแบบ และการตัดเย็บเสื้อผ้า นายณรงค์จีนอ่ำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด อำเภอ ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ให้บริการประชาชนในกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนโคกสง่า ตำบลผาอินแปง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย นายคมสิทธิ์สุริยวันพัฒนาการจังหวัดเลยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเอราวัณเข้าร่วม โดยมีกิจกรรมของพัฒนาชุมชนได้แก่ การทอดผ้าป่าสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน การมอบทุนกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ทั้งนี้ได้นำผู้ประกอบการชุมชน กลุ่มอาชีพ ร่วมจัดแสดงนิทรรศการ และจำหน่ายสินค้าโอท็อปในงานดังกล่าว เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ และกระจายตัวของเศรษฐกิจฐานรากในชุมชน 20 มีนาคม 2564 เข้าร่วมมหกรรมซื้อขายแลกเปลี่ยนเส้นไหม และผลิตภัณฑ์ไหมระดับประเทศ ณ ศูนย์ไหมนครชัยบุรินทร์ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสนองพระกรุณาธิคุณ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระราชกรณียกิจด้านงานผ้าไทย และการสร้างการรับรู้มาตรการส่งเสริมสนับสนุนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและสินค้าโอท็อปเพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ไหม ในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการผ้าไหม และการออกร้านจำหน่ายผ้าไหม จากผู้ประกอบการภาคอีสาน 20 จังหวัด โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมชมมหกรรมครั้งนี้จำนวนมาก สถานีข่าวสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลย รายงาน